สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขและดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ เมื่อวานเรารายงานไปบอกว่าประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเนี่ยส่งสารแสดงความยินดีกับโจไบเดนในฐานะผู้นำคนใหม่ของสหรัฐแล้วนะคะ แต่ว่าหลายคนก็ยังกังวลว่าสถานการณ์จะพลิกเปลี่ยนไหม ถ้าเกิดมีการนำมติที่แต่ละรัฐโหวตเลือกประธานาธิบดีไปนับกันไปให้สภารับรองที่สภาคองเกรสจะมีปัญหาหรือเปล่า ปรากฏว่าล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากมิชแมคคอนเนลนะคะเขาเป็นผู้นำวุฒิสภาที่ครองเสียงข้างมาก ซึ่งอยู่ปีกของรีพับลิกันปรากฏว่าล่าสุดออกมาพูดในลักษณะว่ายอมรับผลการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่ามิสแมคคอนเนลนั้นก่อนหน้านี้ก็ยืนข้างโดนัลด์ทรัมป์ตลอดนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ทรัมป์ออกมาตั้งข้อกล่าวหาว่ามีการทุจริตในการเลือกตั้งจนถึงกรณีที่ทรัมป์ให้ทางอัยการรัฐเท็กซัสซึ่งเป็นพันธมิตรกันนี่แหละครับส่งเรื่องไปที่ศาลฎีกาแล้วศาลฎีกาก็มีคำวินิจฉัยไม่รับคำร้องนะครับในกรณีที่ร้องว่าให้มีการโมฆะในเรื่องการเลือกตั้งใน4รัฐนะครับซึ่งถ้า ทางศาลฎีกาเนี่ยเห็นตามนี้เนี่ยมันก็จะมีผลกระทบแน่นอนนะครับต่อการเลือกตั้งที่ออกมาซึ่งก็ชัดเจนว่าขณะนี้ในส่วนของไบเดนเนี่ยนะครับก็ได้คะแนน Electoral College อยู่ที่306 ต่อ
ค่ะ
232 นะครับและเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งในแต่ละรัฐอย่างเป็นทางการนะครับแล้วในวันที่ 6 มกราคมเนี่ย ผลการเลือกตั้งในแต่ละรัฐเนี่ยนะครับจะไปที่คองเกรสเพื่อที่จะมีการนับคะแนนอย่างเป็นทางการซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการคาดกันนะครับว่าทางริพับลิกันเนี่ยอาจจะ ไม่รับรองผลการเลือกตั้งแล้วก็คงยืนกระต่ายขาเดียวว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นอย่างที่ทาง โดนัลด์ทรัมป์ออกมากล่าวหาตลอดช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าการที่ทางมิชแมคคอนเนลนะครับออกมา
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นการพูดใน สภาวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
แล้วก็แสดงความยินดีต่อโจไบเดนนะครับรวมถึงคามาลาแฮร์ริส ซึ่งก็ต้อง บอกว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็น
I also want to congratulate the Vice President-elect, our
อืม
ความภาคภูมิใจ
colleague from California, Senator Harris.
ของคนในสหรัฐอเมริกานะครับที่มีรอง ประธานาธิบดีเนี่ย
Beyond our differences, all Americans can take
เป็นผู้ หญิง คนแรกด้วย
คนแรก
คนแรกด้วย
female vice president.
อันนี้ก็เลยทำให้คาดการณ์นะครับว่าวันที่ 6 มกราคมเนี่
Many millions of us had hoped
ย ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหา การคัดค้าน
would yield,
อืม
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 อย่างที่มีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่า
but our system.
ในสภาคองเกรสในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเดโมแค
Today, my administration reached a historic agreement.
รต ครองเสียงข้าง มากอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของริพับลิกันนะครับขณะนี้ริพับลิกันครองเสียงข้างมากอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มองว่าอาจจะมีการคัดค้านจากวุฒิสภาแต่พอมิชแมคคอนเนลออกมาอย่างนี้นะครับก็คงน่าจะจบข่าววันที่ 20 ก็คงจะเป็นไปตามทิศทางนั้นก็คือทางโจไบเดนเข้าพิธีละ
สาบานตนรับตำแหน่งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอว่าเมื่อไหร่ทรัมป์จะแสดงความยินดีกับไบเดนบ้างนะคะ
สาบานตนอย่างเป็นทางการครับ อันนี้ก็แปลกนะครับจนวันนี้ทรัมป์ก็ยังไม่ออกมาแสดง ท่าทีในเรื่องนี้ยอมรับ ผลการเลือกตั้งที่ออกมานะครับ
ค่ะ
เรายังยืนกระต่ายขาเดียวครับว่าที่แพ้เนี่ยเพราะถูกโกง
โอ้โห เนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นพูดถึงในสหรัฐแล้วก็นึกถึงเรื่องของโควิด -19 นะคะเพราะว่าสถานการณ์ของสหรัฐนั้นก็น่ากลัวอย่างวันนี้เสียชีวิตรายวันนี่ก็เกือบ 3,000 นะคะ
ครับ
เราดูติดเชื้อรายวันทั่วโลกกันหน่อยนะคะสำหรับภาพรวมวันนี้ก็อยู่ที่ 587,137 รายนะคะส่วนอินเดียค่ะก็ต่ำ 30,000 นะคะวันนี้อยู่ที่ 26,401 รายนะคะแล้วเราไปดูเสียชีวิตทั่วโลกรายวันนะคะอยู่ที่ 12,635 รายค่ะก็ถือว่าสูสีกับพีคสุดเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมค่ะ
ในส่วนของภูมิภาคนะครับ อินโดนีเซียวันนี้โอ้โหขยับ 6,700 ครับติดเชื้อรายวันสะสม 603,000 ครับแล้วก็เสียชีวิต 137 เสียชีวิตสะสม 19,000 นะครับฟิลิปปินส์ลงไปที่ 1,156 นะครับ ติดเชื้อสะสม 450,000 แล้วก็เสียชีวิต 21 นะครับเสียชีวิตสะสม
ค่ะ
8,800 ในส่วนของเมียนมาครับวันนี้ก็ยังเป็นเลข 4 หลักนะครับ 1,155 ติดเชื้อสะสม 110,000 นะครับแล้วก็สถานการณ์ในเมียนมานั้นในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับไทยนะครับในส่วนของรัฐฉานท่าขี้เหล็กเนี่ยก็มีรายงานในเรื่องของการระบาดที่ยังรุนแรงอยู่นะครับแล้วก็มีวันนี้ครับทางส่วนของผู้บัญชาการฐานบกเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่ามีการเพิ่มกำลังเพิ่มอีก2กองร้อยนะครับของกองกำลังผาเมืองที่รับผิดชอบพื้นที่ชายแดนในส่วนของติดกับเมียนมาเพื่อที่จะได้เข้มข้นในเรื่องของการป้องกันการลักลอบเดินทางหลบหนีจากชายแดนเมียนมาเข้ามาในฝั่งไทยนะครับไปดูมาเลเซียนะครับ สถานการณ์มาเลเซียวันนี้อยู่ที่ 1,295 ครับติดเชื้อรายวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ตัวเลขในสื่อมาเลเซียก็มีการรายงานครับว่าวันนี้ ตัวเลขการติดเชื้อสะสมของมาเลเซียเนี่ย มากกว่าจีนแล้วครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดโควิดที่เมืองอู่ฮั่นนะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้ติดเชื้อสะสมของมาเลเซียอยู่ที่ 87,913 นะครับ ในขณะที่จีนเนี่ยอยู่ที่
อ๋อแซงเรียบร้อยแล้ว
86,770 แล้วจีนนี่ก็ถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้นะครับการติดเชื้อรายวันนั้นก็อยู่ในเลข2หลัก3หลักนะครับ แล้วก็สถานการณ์ติดเชื้อมาเลเซียวันนี้นะครับเซลังงอครับจาก 1,295 เซลังงออยู่ที่ 481 นะครับซาบาที่เกาะบอร์เนียวก็ 268 กรุงกัวลาลัมเปอร์ยังอยู่ที่ 232 นะครับ แล้วก็ไปดู3รัฐ ที่ติดกับชายแดนไทยนะครับเปรักครับอยู่ที่ 35 วันนี้ลดไปจากเมื่อวานนะครับ 101 เคด้าครับวันนี้อยู่ที่
ค่ะ
9 แล้วก็กาลันตันอยู่ที่ 1 ครับอันนี้สถานการณ์ในมาเลเซียนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ทางกองทัพภาคที่ 4นี่ยังมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานผู้หลบหนีเข้าเมืองนะครับเป็นแรงงานต่างด้าวเวียดนาม 20 คนเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันนะครับในช่วงเบรก
ค่ะ
3 จากมาเลเซียครับ
ไปเกาหลีใต้นะคะ
ไปดูสถานการณ์ในเกาหลีใต้หน่อยนะครับ สถานการณ์ในเกาหลีใต้วันนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงเช่นกันนะครับก็คือตัวเลขติดเชื้อวันนี้ขึ้นไปที่ 1,078 ครับนุ่น
อืม
สูงสุดนะครับถือว่าเป็นการทำลายสถิติเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่อยู่ที่ 1,030 ครับ แล้ววันนี้สื่อในเกาหลีใต้ก็รายงานไปทิศทางเดียวกันนะครับว่าประธานาธิบดีมุนเจอินเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการล็อกดาวน์ครับอาจจะต้อง ปิดสถานบันเทิงปิดธุรกิจนะครับที่ไม่จำเป็นเนี่ยเนื่องจากว่าจะส่งผลกระทบต่อการติดเชื้อโควิดที่ยังอยู่ในช่วงที่น่าวิกฤตมากนะครับแต่ว่าทางรัฐบาลเองก็กังวลในเรื่องของผลที่จะเกิดขึ้น ต่อเรื่องการกระทบต่อเศรษฐกิจครับหากมีการมาตรการล็อกดาวน์ซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมานี่ตั้งแต่มีการระบาดในระลอกที่1นะครับเมื่อช่วงเดือนมีนาคมเมษายนตอนนั้นก็ไม่มีมาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นนะครับแล้วครั้งนั้นเกาหลีใต้ ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากองค์การอนามัยโลกนั้นนุ่นตอนนั้น
ค่ะอืม
ว่าสามารถที่จะควบคุมการระบาดได้อย่างดีนะครับแต่ว่า
แรกก็เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มาเกิดการระบาดในระลอกที่2นะครับ27 สิงหาไปที่441ก็น้อยกว่าระลอกที่1แต่ว่าปัจจุบันครับถือเป็นระลอก3แล้วไปที่ 1,078 นะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์เช่นกันครับว่าในช่วงกลางเดือนจากกลางเดือนนี้ไปเนี่ยครับผู้เสียชีวิตรายวันของเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะขยับเพิ่มถึง 1,200 คนครับแล้วช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางการเกาหลีใต้นะครับก็มีการระดมกำลังทหารและตำรวจครับมาช่วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการติดตามผู้ที่ติดเชื้อนะครับรวมถึงการ คลี่คลายสถานการณ์ในส่วนของการควบคุมติดตามผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ
ค่ะ
จากเกาหลีใต้ครับวันนี้เอาสถานการณ์ในสหราชอาณาจักรมารายงานนะครับติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 1.8 ล้านครับเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 64,000 ครับแต่ว่าสถานการณ์ในสหราชอาณาจักรวันนี้นะครับสื่อในอังกฤษก็มีการรายงานครับว่าบอริส จอห์นสันเนี่ยนะครับขณะนี้ก็อยู่ระหว่างถูกแรงกดดันค่อนข้างมากนะครับในอังกฤษนะครับมีรายงานอย่าง Daily Express นะครับก็บอกว่าเนี่ย จอห์นสันเองก็อยู่ระหว่างการถูกกดดันนะครับในเรื่องที่จะเลื่อน
คริสต์มาส
มาตรการผ่อนปรนในช่วงคริสต์มาสหรือไม่นะครับหรืออย่าง Daily Telegraph นี่ก็บอกว่า too late นะครับสายเกินไปที่จะยกเลิกในช่วงมาตรการผ่อนปรนช่วงคริสต์มาสซึ่งบอริส จอห์นสันเนี่ยนะครับ เห็นว่าในช่วงคริสต์มาสตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 เนี่ยควรจะต้องมีการผ่อนปรน แล้วก็เรียกว่าช่วงคริสต์มาส bubble นะครับก็คือให้ 3 ครอบครัวเนี่ยครับที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดกันเนี่ยนะครับสามารถมาร่วมจัดงานเทศกาลคริสต์มาสได้ระหว่างช่วงวันที่ 23 ถึง 27 ธันวาคมครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถให้เดินทางข้ามจังหวัดข้ามรัฐเนี่ยนะครับไปร่วมเฉลิมฉลองได้ซึ่งมาตรการดังกล่าวเนี่ยครับทางบริส จอห์นสันก็เห็นว่าน่าจะมีการผ่อนปรนแต่ว่ากลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับจากผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข
ค่ะ
ที่มองว่าหากมีการผ่อนปรนในช่วงคริสต์มาส 5 วันนะครับ 23 ถึง 27 เนี่ย มันก็อาจจะเป็นการจุดเปลี่ยนสถานการณ์ที่ทำให้สถานการณ์เนี่ยครับมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เพราะการเดินทางไปในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยทำให้มีการติดต่อถึงกันนะครับอาจจะลดการ์ดตกแล้วก็ไม่ใส่หน้ากากโอกาสที่จะติดโควิดนั้นก็มีความเป็นไปได้มากเพราะขณะนี้สถานการณ์ในสหราชอาณาจักรเนี่ยครับการติดเชื้อนะครับ12 พฤศจิกายนดีดไปถึง 33,000 นะครับ แล้ววันที่ 15 เมื่อวานเนี่ยนะครับมาที่ 18,000 แล้วก็มีการประเมินสถานการณ์ครับว่าการติดเชื้อนั้นยังรุนแรงอยู่ครับก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามดูนะครับว่าบอริส
ค่ะ
จอห์นสันนั้นจะยอมกลับมาทบทวนมาตรการเรื่องนี้หรือไม่นะครับซึ่งหนังสือพิมพ์อังกฤษ บางฉบับก็รายงานก็บอกว่า too late ละก็คือบอกว่ามันสายเกินไปละที่จะมีการทบทวนเรื่องนี้ครับ
ค่ะนะคะดูสรุปสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยนะคะยอดติดเชื้อสะสมทั่วโลกอยู่ที่ 73,895,000 รายนะคะเสียชีวิตสะสม 1,643,000 รายติดเชื้อรายวันสูงสุดอันดับ 1 สหรัฐ 200,000 กับอีก 35 รายนะคะอันดับ 2 ตุรกี 32,000 รายนี่ตุรกีก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะคะสะสมอยู่ที่ 1.8 ล้านนะคะอันดับ 3ขออภัยอันดับ 2 เมื่อกี้เป็นบราซิลนะคะ 44,000 รายส่วน 3 เนี่ยตุรกีอันดับ 4 คือรัสเซียนะคะ 26,600 รายส่วนอินเดียอันดับ 5 26,400 รายค่ะส่วนเสียชีวิตสูงสุดอันดับ 1 ก็คือสหรัฐเกือบ 3,000 รายนะคะ 2,981 รายค่ะอันดับ 2 บราซิล 909 รายอันดับ 3 อิตาลี 846 รายอันดับ 4 รัสเซีย 577 รายและอันดับ 5 สหราชอาณาจักร 506 รายค่ะ
ที่เยอรมนีเองก็มีมาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นเช่นกันนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปถึงวันที่ 10 มกราคมนะครับแล้วที่เยอรมนีเนี่ยก็ให้ สองครอบครัวไม่เกิน 5 คนมาร่วมเฉลิมฉลองคริสต์มาสได้นะครับซึ่งต่างจากสถานการณ์ในสหราชอาณาจักรนะครับนอกจากนี้ในเยอรมันเนี่ยก็ยังไม่อนุญาตให้มีกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้านะครับในโบสถ์
เพราะว่ามันจะมีการเหมือนพ่นออกมาอาจจะมีละอองน้ำลายที่นำไปสู่การติดเชื้อกันได้นะคะ
ใช่ครับซึ่งในเยอรมนีนี่ก็สถานการณ์ดีกว่าในอังกฤษเยอะนะครับแต่ว่ามาตรการนั้นเข้มข้นมากกว่าเพราะว่านายกรัฐมนตรีแองเจลา แมร์เคิลเนี่ยก็เห็นว่าหากไม่ควบคุมในช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็อาจจะทำให้สถานการณ์รุนแรงมากขึ้นครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าติดตามความคืบหน้าเรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์วันนี้คุณชวนพบกับพูดคุยพบปะพูดคุยกับผู้นำฝ่ายค้านและดูเหมือนท่าทีของคุณสมพงษ์จะเปลี่ยนไปด้วยวิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาได้พบปะพูดคุยกับคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านถึงการหารือที่จะมาร่วมในชุดของคณะกรรมการสมานฉันท์ซึ่งฝ่ายค้านเนี่ยก็มีโควต้าด้วยกัน2ที่นั่งค่ะ
ครับ ซึ่งวันนี้ก็คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นี่ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบนะครับแต่ว่าคุยกันก็ร่วมครึ่งชั่วโมงได้แล้วก็มีการหารือกันก็ทั้งสองท่านก็เป็นนักการเมืองรุ่นใหญ่ครับ
ค่ะ
ได้มีโอกาสนั่งคุยจับเข่าพูดคุยกันถึงสถานการณ์เข้าใจว่าคุณชวนก็คงจะ ชักจูงเรียกร้องนะครับให้ทางฝ่ายค้านเนี่ยเข้ามาร่วมในกรรมการสมานฉันท์
ค่ะ
ที่มีโควต้า2คนซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็ยืนยันที่จะไม่เข้าร่วม แล้วก็ต้องดูนะครับวันนี้คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์เนี่ยไม่ได้ให้คำตอบว่าจะมาร่วมหรือไม่มาร่วมแต่ว่าขอเอากลับไปหารือในส่วนของพรรคฝ่ายค้านก่อนซึ่งต้องไม่ลืมนะครับว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเคยเสนอให้มีการประชุมวิสามัญ แล้วก็ยังมีแนวคิดด้วยนะครับว่าการหารือกันเนี่ยคือต้องใช้เวทีรัฐสภาเนี่ยเป็นช่องทางในการแก้ปัญหา
เกือบลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะจริงๆชูมาตลอดว่าอุ๊ยอย่าพึ่งถ้ารอเปิดสภาสมัยสามัญมันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
วันนี้จะมาสมานฉันท์จะไม่มาหรือ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ก็ต้องดูนะครับว่าหลังจากวันนี้แล้วเนี่ยคุณสมพงษ์จะไปคุยกับทางฝ่ายค้านด้วยกันแล้วจะได้ข้อยุติในเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าปัญหาการเมืองมันต้องจบที่การพูดคุยจบที่สภาแล้วสภามีวิสามัญมีข้อเสนอของคุณจุรินทร์เข้ามานะครับตั้งกรรมาธิการขึ้นมาก็อยากให้ทุกฝ่ายมาร่วมกันนักศึกษาไม่มาเนี่ยผมว่ามันไม่สำคัญแต่ว่าประเด็นการแก้ปัญหาทางการเมืองนั้นมันต้องเกิดขึ้นในสภาแล้วฝ่ายค้านไม่ร่วมเนี่ยครับแล้วก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งเงื่อนไขว่าถ้านายกไม่ลาออกก็ไม่มาร่วมกิจกรรมทางการเมืองด้วยซึ่งดูแล้วมันเกเรไปไหมนุ่นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ นะคะก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวรอคุยกัน 22 ธันวาคมนะคะว่ามติของฝ่ายค้านจะเป็นยังไง
ครับ
เราสลับมาดูความเคลื่อนไหวการเมืองท้องถิ่นที่เชียงใหม่กันหน่อยต้องให้พี่เป๊ปซี่วิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณทักษิณต้องออกมาเบิ้ลอีกรอบหนึ่งหลังจากออกจดหมายน้อยมาแล้วนะคะอ้อนคนเชียงใหม่ให้หนุนผู้สมัครของเพื่อไทยก็คือคุณพิชัยสวก้อง
ใช่ครับ
ปรากฏว่าล่าสุดส่งคลิปแล้วคราวนี้อู้กำเมืองบอกไม่เคยลืมคนเชียงใหม่คิดถึงบ้านเกิดอีกต่างหาก
ใช่ครับอันนี้ก็ชัดเจนครับก็สะท้อนบอกเลยครับว่าสถานการณ์การเลือกตั้งอบจ.ที่เชียงใหม่เนี่ยคุณพิชัยที่ส่งในนามพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับคะแนนน่าจะเป็นรองอยู่เพราะว่าคุณบุญเลิศบุรณูปกรณ์เนี่ยนะครับก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่เป็นที่ยอมรับและเคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนนะครับแต่ว่าเกิดความขัดแย้งกันขึ้นแล้วก็ทำให้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยตัดสินใจส่งคุณพิชัยซึ่งเป็นคนเชียงราย
ค่ะ
มาทำงานเป็นนายกอบจ.แล้วตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับคุณตู่จตุพรเนี่ยก็เป็นคนที่ลงพื้นที่ลงสนามนะครับหาเสียงขึ้นเวทีปราศัยตลอด ทีแรกก็ยังนึกว่า ทางคุณทักษิณเนี่ยน่าจะมาครั้งเดียวแล้วน่าจะเอาอยู่แต่ปรากฏว่าสถานการณ์เอาไม่อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องมีคลิปมาอีกนะครับแล้วคลิปนี้ก็พูดภาษาเมืองแล้วก็เรียกร้องให้มีการลงคะแนนให้กับเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้คุณศรีสุวรรณเนี่ยนะครับไปร้องเรียนกับกต.วันนี้
อ๋อ
ซึ่งประเด็นที่คุณศรีสุวรรณไปร้องเรียนเนี่ยครับร้องเรียนในเรื่องจดหมายที่เขียนมาถึงก่อนหน้านี้
อา
แล้วคุณศรีสุวรรณก็คงจะเพิ่งรับรู้วันนี้แหละโอ้
ว่ามันมีคลิปอีกรอบ
มี มันมีอู้คำเมืองมาด้วยนะครับแล้วประเด็นที่คุณศรีสุวรรณร้องเนี่ยนะครับคุณศรีสุวรรณก็มองว่าการเขียนจดหมายถึงคนเชียงใหม่ให้สนับสนุนผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่เนี่ยและการ Twitter ว่าตนเองเป็นผู้ปูรากฐานให้กับพรรคไทยรักไทยเนี่ยนะครับจนมาถึงพรรคเพื่อไทยและการออกมาให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารพรรคเพื่อไทยหลายกรรมหลายวาระล้วนเป็นหลักฐานยืนยันถึงการมีสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นของพรรคเพื่อไทยและดร.ทักษิณชินวัตรซึ่งอาจมีผลต้องห้ามตามกฎหมายพรรคการเมืองนะครับกฎหมายพรรคการเมืองที่ว่านี่ก็คือมาตรา 28 กับมาตรา 29 ครับ ซึ่ง2มาตรานี้ก็เป็นในพรบพรรคการเมืองมีโทษนำไปถึงการยุบพรรคนะครับแล้วพรบเนี่ยก็มีไว้สำหรับพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้เลยเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะได้ยินกันว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
ค่ะ
พอร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยครับก็เลยมีมาตราตรงนี้ขึ้นมามาตรา 29 ก็พูดถึงว่าห้ามมิให้ บุคคลภายนอกที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคเนี่ยนะครับมาเคลื่อนไหวในลักษณะควบคุมครอบงำชี้นำ
ค่ะ
กิจกรรมของพรรคแล้วการที่ทักษิณออกมารณรงค์ในเรื่องนี้ให้สนับสนุนผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นประเด็นที่คุณศรีสุวรรณนี่แหละครับตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ขณะที่พรรคเพื่อไทยก็มองว่ามันไม่ได้ถูกครอบงำโดยคุณทักษิณนะครับอันนี้ต้องดูครับว่ากกต.เนี่ยจะเคาะในเรื่องนี้อย่างไร
อืม
ถ้าเห็นว่าเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับกกต.จะต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แล้วพรรคเพื่อไทยอาจจะมีข้อครหาในเรื่องของการยุบพรรคอีกรอบหนึ่ง
เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะถ้าไปถึงขนาดนั้น
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าดูแนวชายแดนกันหน่อยติดประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศมีการระบาดบางประเทศก็ยังไม่หนักแต่ก็ประมาทไม่ได้เดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้บิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนะคะท่านลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมกองกำลังบูรพาที่จังหวัดสระแก้วหลังจากก่อนหน้านั้นไปเยี่ยมที่กองกำลังผาเมืองมาแล้วรอบนี้ก็ไปที่กองกำลังบูรพานะคะไปมอบของขวัญอวยพรปีใหม่ให้กับกำลังพลค่ะแล้วก็ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจฐานปฏิบัติการพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาคือตอนนี้กัมพูชาเขาติดโควิดยอดสะสมรวมก็ประมาณ300คนนะคะติดเชื้อรายวันก็ยังหลักเดียวแต่ประมาทไม่ได้ท่านก็ไปรับทราบการปฏิบัติงานสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวเรื่องของการบริหารจัดการเข้าออกของแรงงานและมาตรการป้องกันโควิด
ครับ
-19 ซึ่งทางผู้บัญชาการทหารบกนะคะท่านยังได้ไปตรวจเยี่ยมตลอดแนวชายแดนของจังหวัดสระแก้วในอำเภออรัญญประเทศและอำเภอคลองหาดที่ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนช่องตากิ่วกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่1กองร้อยทหารพรานที่1205และไปชมการปฏิบัติงานตามมาตรการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวณจุดอนุโลมแรงงานที่10บ้านคลองสมบูรณ์อำเภอคลองหาดค่ะแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะพี่เป๊ปซี่ท่านก็จะลงไปตรวจสอบที่บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียด้วย
มีเสียงผบ.ทบ.นะครับเดี๋ยวฟังเสียงความเห็นท่านหน่อยครับ
ค่ะ
เนี่ยสถานการณ์นะครับภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดนทั่วประเทศเนี่ยมีภารกิจที่เพิ่มมากขึ้น นะครับภัยคุกคามที่มาในรูปแบบใหม่ก็คือ โรคโควิดนะ สิ่งผิดกฎหมายยาเสพติดต่างๆเนี่ยมีมากขึ้น นะก็มาให้กำลังใจเขานะครับ แล้วก็มาดูมาตรการ การทำงานการป้องกันโดยเฉพาะเรื่องของ ผู้ลักลอบเข้าเมือง ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งโรคระบาดได้ ก็มาดูมาตรการ นะครับเพื่อจะได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ ว่าเขายังขาดเหลืออะไรเครื่องมือ หรือกำลังพล นะครับ เราจะได้เพิ่มเติมกำลังพลขึ้นมานะครับ เหมือน ให้ช่วยกันในการสกัดกั้น
เพราะว่าพลเอกณรงค์พันธ์นี่ท่านไปที่ชายแดนตอนเหนือนะครับเป็นกองกำลังผาเมือง
ค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่า ได้สั่งเพิ่มกำลัง อีก2กองร้อยเกือบ300คนนะครับในการตรวจเข้มพื้นที่ชายแดนเพราะว่าเมียนมานั้นมีการติดค่อนข้างรุนแรงแล้วครับโดยเฉพาะที่ท่าขี้เหล็กที่อยู่ที่รัฐฉานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าเร็วๆนี้คงจะเดินทางไปที่ชายแดนมาเลเซียของกองทัพภาคที่4นะครับแล้วก็เมื่อเช้าที่ผ่านมาครับก็มีการตรวจจับในส่วนของแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายชาวเวียดนามนะครับ20
อืม
คน อันนี้ก็เดินทางมาจากกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ
อืม มาเลเซียนะคะ
กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะครับแล้ว ก็เป็นขบวนการที่มีการพามาก็จากการสอบถามก็บอกว่าจ่ายหัวหนึ่ง 3,000 ถึง 5,000 คน
โอ้โฮ
แล้วก็มาถูกสกัดได้นะครับระหว่างหลังจากที่เข้ามาในฝั่งไทยโดยข้ามแม่น้ำโกลกเข้ามานะครับที่กองกำลังเทพสตรีเนี่ยก็ลาดตระเวนในพื้นที่นั้นอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
มาทั้งหมด 20 คนเมื่อคืนนี้จับได้ 7 คนนะครับ
ค่ะ
ตรวจจับได้หลังจากที่ขึ้นฝั่งเลยแล้วก็วันนี้ช่วงเช้านะครับในภาพเนี่ยก็ได้ 13 คนรวมทั้งหมด 20 คนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อกังวลของกองทัพภาคที่ 4ตลอดช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับว่าจะมีการลักลอบเป็นขบวนการเข้ามาลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
วันนี้ครับก็มีพลตรีสารติสกุลตนาถครับท่านเป็นผบ.กองกำลังเทพสตรีเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้เหมือนกันเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนะครับ
ประเทศมาเลเซียเนี่ยมีการระบาดระลอก2เริ่มขึ้นนะครับ แล้วก็กิจการการค้าต่างๆของประเทศมาเลเซียก็ซบเซาลงนะครับ แล้วทำให้นายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะจ้างงานได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทาง แรงงานต่างด้าวที่ไปทำงานอยู่ในประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาก็กลัวการติดโควิดก็ต้องการที่จะกลับนะครับแต่ตอนนี้พอจะกลับอย่างถูกต้องก็กลับไม่ได้เพราะว่าเป็นแรงงานต่างด้าวแล้วก็ยังปิดประเทศกันอยู่ก็ไม่สามารถจะเดินทางเข้ามาอย่างถูกต้องได้นะครับก็เลยใช้ลักษณะช่องทางธรรมชาติโดยผ่านนายหน้าซึ่งมีทั้งคนเทและคนไทยซึ่งเป็นคนประสานงานอยู่ตอนนี้ครับเราก็คงต้องดำเนินการกับในกลุ่มนี้ให้เร็วที่สุดครับผม
อย่างนี้ในส่วนของแนวโน้มของการลักลอบเข้าเนี่ยมันก็คงจะมากขึ้นทางกองกำลังเทพสตรีเองเนี่ยมีแนวแล้วก็มีมาตรการยังไงในการควบคุมในการป้องกันตรงนี้ไหมฮะ
คือถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้นะผมคิดว่าน่าจะมีโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวนะครับที่เป็นคน เวียดนามกัมพูชาหรือเมียนมาเองก็ตามเนี่ยซึ่งผู้ประกอบการที่เป็นผู้นายจ้างพูดง่ายๆคือนายจ้างเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายได้นั้นเขาคงต้องหาช่องทางต่างๆที่จะเดินทางกลับประเทศซึ่งเดินทางกลับประเทศนั้นก็ต้องผ่านช่องทางของไทยเพราะเขาไม่สามารถที่จะเอาเรือลงไปส่งทางฝั่งอื่นได้เลยเพราะว่าของไทยเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายไม่มากน้อยที่สุดให้กับนายหน้าเท่านั้นแล้วข้ามมานะครับในส่วนนี้นะครับทางกองกำลังเทพสตรีครับซึ่งรับผิดชอบชายแดนทั้งสองฝั่งก็คือทั้งฝั่งมาเลเซียและฝั่งเมียนมานั้นนะเราได้เสริมกำลังนะครับเสริมกำลังของหน่วยปกติเพิ่มเข้าไปในพื้นที่ของชายแดนไทยมาเลเซียเนี่ยเราได้เพิ่มชุดบริการจรยุทธ์เข้าไปอีก5บริการจรยุทธ์ทำการลาดตระเวนเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน4แนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกทางน้ำนะครับเราก็ พยายามจะสกัดกั้นตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในทางบกเราก็มีชุดบริการจรยุทธ์นั้นเดินลาดตระเวนอยู่ตลอดรวมถึงชุดเฝ้าตรวจด้วยในส่วนของการจัดการทางน้ำคือริมน้ำโกลกเนี่ยนะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนเรือนะครับเรือเร็วเรือสปีดโบ๊ทเพิ่มเติมเข้ามานะครับรวมทั้งกำลังอื่นๆก็เข้ามาช่วยหรือกำลังของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสด้วยครับผม
ก็ประเทศไทยขณะนี้ยังไม่มีการระบาดระลอกที่2นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าถ้าจะมีการระบาดระลอกที่2เนี่ยก็หมายความว่าเราไม่สามารถควบคุมป้องกันการระบาดในพื้นที่ชายแดนได้เพราะว่า
อืม ค่ะ
ทั้งในพื้นที่มาเลเซียและในพื้นที่เมียนมาเนี่ยการระบาดยังเป็นเลข4หลักอยู่
น่ากลัวทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่ครับแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมานี่ก็มีมาตรการเข้มข้นอย่างที่เรียนตอนแรกนะครับบิ๊กบี้เนี่ยท่านก็สั่งเพิ่มอีก2กองร้อย
อืม
300 กว่าคนทางกองกำลังผาเมือง
ค่ะ
ในขณะที่ทางภาคใต้เองเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการป้องกันซีลชายแดนได้อย่างค่อนข้างดีแต่ว่าการเดินทางมาของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเวียดนามเนี่ยครับเป็นครั้งแรกครับที่มีแรงงานต่างด้าวเวียดนามเนี่ยหลบเข้ามาในพื้นที่ชายแดนอันนี้ก็อาจจะสะท้อนบอกถึงสถานการณ์ในฝั่งของทางมาเลเซียนะครับเพราะว่าใน
ค่ะ อืม
KL กรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยการติดค่อนข้างรุนแรงมากแล้วก็แรงงานต่างด้าวนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่มีการติดเชื้อนะครับ
ค่ะขอแค่อย่ามีคนติดเชื้อเล็ดลอดเข้ามาในบ้านเราเดี๋ยวจะเหมือนกรณีของพม่านะคะ16สิงหาคมมารายเดียวระเบิดกระจายแบบนี้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามลาไปก่อนสวัสดีค่ะ